สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันรวยวันหวยออกนะคะ มีใครรวยกันบ้างเอ่ย เป็นยังไงเป็นบ้างนะคะเพื่อนๆ เข้ามาพูดมาคุยได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหลังหวยออกวันนี้ มีเฮใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้นะคะเสียใจมากเสียใจมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ เลขธูปนะคะ ทุกเจ้าทุกสำนักนะคะเพื่อนๆเสียใจมากๆแล้วเลขธูปก็เข้าด้วยนะคะ เข้าสามตัวด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องขอโทษทีนะคะเมื่อวานไม่มีเวลานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พอดีนะคะเห็นโพสต์นะคะทุก เลขธูปนะคะช้าไปนะคะประมาณสองทุ่มนะคะสองทุ่มเพราะว่าพอดีโทรศัพท์นะคะมีปัญหานะคะค้างบ่อยนะคะ ข้อความนะคะค้างนะคะจะเห็นข้อความโพสต์หน้าเฟซช้าไปนะคะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะไม่ได้เอาโชคมาฝากนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสรุปนะคะหวยนะคะรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเสียใจมากๆเลยค่ะ เจ้าที่เข้านะคะก็คือ เอ่อเลขธูปครูบาไก่นะคะเสียใจมากๆเลยสามตัวนะคะสามตัวนะคะเพื่อนๆถ้ากลับหัวเนี่ยสามตัวตรงกับหกหางเนี่ยได้เงินเลยนะคะนี่นะคะเสียใจมากๆเลยเลขธูปครูบาไก่เข้าสามตัวเลยนะคะถ้ากลับถ้ากลับเลขหกเป็นเลขเก้านะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เลขธูปครูบาไก่นะคะให้เก้าแปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าใครกลับหัวนะคะได้สามตัวเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เสียใจมากๆเมื่อวานนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดเลขธูปนะคะรู้สึกเศร้าใจไม่ได้นำมา โชคมาฝากเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเลขทุกเจ้าทุกสำนักนะคะให้สูงมากให้เลขสูงเลขเก้าเลขแปดเลขห้านะคะเลขเจ็ดนะคะเลขหกนะคะเลขสูงมากนะคะเลขสูงขึ้นห้าหมดนะคะทีนี้หวยมันออกเลขต่ำนะคะหวยมันออกหกหนึ่งแปดตามหวยออมสินเลยนะคะถ้าใครตามออมสินเนี่ยถูกสามตัวตรงเลยนะคะถูกตรงๆเลยนะคะไม่ต้องกลับเลยนะ เสียใจมากๆเลยค่ะ นี่นะคะอีกเจ้าหนึ่งนะคะเลขหน้านะคะเลขหน้าเข้าเด้งบนล่างเลยนะคะ เลขทูบนาคนะคะให้ศูนย์แปดหนึ่งนะคะเลขทูบนะคะก็จะมีศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งนะคะเลขหน้านะคะเข้านะคะ หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์นะคะนี่นะคะสองเจ้างวดนี้นะคะที่เลขเข้านะคะมาวินนะคะมาวินรัฐบาลไทยนะคะงวดนี้นะคะเสียใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้เอานำมาฝากเพื่อนๆนะคะเลขทูบนะคะสองเจ้านี้เข้านะคะก็ว่าโอ๊ย จะจะไลฟ์ดีไหมมันดึกแล้วนะคะก็เผื่อเพื่อนๆมาดูหรือว่าไงพอดีนะคะประมาณสองทุ่มแล้วนะคะมันดึกแล้วนะคะก็เลยแบบอุ้ยไม่เป็นไรมั้งงวดนี้ไว้ไปไปงวดหน้าอะไรประมาณนี้นะคะลูกสาวก็ถามอยู่แม่จะไลฟ์สดหรือเปล่าแม่จะไลฟ์หรือเปล่านะคะแต่พอดีว่าอ่ามันดึกแล้วนะคะที่นี่ลูกจะต้องนอนประมาณสองทุ่มนะคะต้องต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่มาได้มาไลฟ์สดเลขธูปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเพราะว่าเลขนะคะทุกเจ้าทุกสำนักนะคะไม่เข้าเลยนะคะงวดนี้เลขให้สูงมากแล้วเลขออกต่ำนะคะงวดนี้นะคะ ถ้าออกหกแปดเนี่ยเลขอั้นนะคะคนจะถูกเยอะมากนะคะแล้วก็เก้าแปดนะคะถ้าก็เลขหกกับเลขเก้ากลับหัวนะคะคนจะถูกเยอะมากเลยนะแต่ดันนะคะเลขสามห้านะคะดังเหมือนกันนะคะสามห้าห้าสามนะคะดันไปออกออมสินก่อนนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะคนไหนนะคะอืม ทางงวดหน้างวดถัดไปนะคะงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะนำเลขนี้นะไปซื้อไปซื้อออมสินไว้รอก่อนเลยนะคะเราสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่า ส่วนใหญ่นะคะเลขดังเลขอั้นนะคะส่วนใหญ่นะคะ จะไปออกเลขออมสินก่อนนะคะเพื่อนๆก็เลยอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะให้ไปซื้อออมสินไว้รอก่อนเลยเพราะว่าหวยไทยอั้นถูกมาเราก็ได้ไม่เต็มนะคะ จ่ายจ่ายก็น้อยเวลาเราซื้อเราก็จ่ายเต็มนะคะแต่เวลาถูกมาเราก็ได้ครึ่งเดียวนะคะมันก็ไม่คุ้มนะคะ มันได้น้อยด้วยนะคะเพื่อนๆแนะนำให้ไปซื้อ หวยออมสินไว้ไว้รอก่อนนะคะไว้รอก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราถูกรัฐบาลมาครึ่งเดียวนะคะครึ่งเดียวเผลอๆไม่จ่ายถ้ามีคนถูกเยอะๆนะคะเจ้าก็หนีเจ้าก็ชิ่งก็มีนะคะเพื่อนๆสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายสองตัวนะคะหรือใต้ดินนะคะหรือบนดินนะคะเพื่อนๆก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ตามต่อนะคะตามต่อนะคะหวยลาวนะคะเพราะว่างวดที่แล้วนะคะ รัฐบาลออกเหมือนกันอย่างวันนี้แหละค่ะรัฐบาลออกนะคะ ออกแปดหกเจ็ดนะคะ หกเจ็ดนะคะไปออกหวยลาวพัฒนานะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะตามไปซื้อนะคะย้ำอีกรอบนึงเผื่อมันมานะคะเพราะว่า ขนาดออมสินนะคะมันยังออกตามสามตัวตรงนะคะสามตัวตรงหกหนึ่งแปดนะคะเผื่อเรามานะคะไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะเพื่อนๆตามแค่ หกหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งกลับบนล่างนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็พอนะคะถ้ามันจะมาถ้าเราจะมีโชคนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะเราได้อยู่แล้วถ้าเรามีโชคถ้าเรามีดวงนะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้ตามต่อนะคะเลขสวยมากนะคะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ย แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองต้องมาแน่เลยแต่เราไม่ชอบแปดหนึ่งแต่เราก็ซื้อไว้ติดไว้นิดนึงนะคะติดไว้นิดนึงเหมือนกันเพราะว่าแปดศูนย์เนี่ยแปดศูนย์เลขอั้นนะคะเขาไม่ขายเลยนะคะแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสองเนี่ยอืม เนี่ยชอบมากเลยแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองเลขไล่กันมาเพราะว่าหวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นสังเกตนะคะวันนี้ทั้งวันออกอะหกแปดเก้าแปด หกแปดเก้าแปดอยู่นั่นแหละนะคะเพื่อนๆแล้วก็พอดีนะคะ ดาวโจนส์นะคะดาวโจนส์เมื่อ เมื่อวานก่อนนะคะออกแปดแปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะแปดแปดหนึ่ง เรามองเห็นแล้วแหละสงสัยแน่เลยอ่ะเพราะว่าเราจะสังเกตนะคะก่อนหวยไทยจะออกเนี่ยก่อนหวยไทยจะออกเราสังเกตมาหลายงวดนานแล้วนะคะว่า ถ้าหุ้นไหลเลขไหนนะคะหุ้นไหลเลขไหนรัฐบาลไทยจะออกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หวยลาวเหมือนกันนะคะหวยลาวเหมือนกัน จะไหลตามกันเลยนะคะถ้าหุ้นออกเลขไหนดาวโจนส์นิเคหุ้นไทยนะคะ ลองสังเกตเลขดีๆนะคะเลขไหลตัวไหนอะหวยรัฐบาลไทยจะออกเลขนั้นนะคะแล้วก็งวดนี้นะคะลืมบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่า สายทหารนะคะลืมบอกลืมไลฟ์สดบอกเพื่อนๆสายทหารวิ่งแปดนะคะ วิ่งแปดรูดแปดนะคะเสียใจมากๆที่ไม่ได้มาไลฟ์สดบอกเพื่อนๆนะคะ โอ้เสียใจมากๆรูดแปดนะคะรูดแปดสายทหารนะคะเดี๋ยวงวดหน้านะคะก็สัญญาว่าจะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ อีกนะคะไม่ว่าจะเป็น สายทหารวิ่งอะไรนะคะแล้วก็เลขธูปนะคะแล้วก็เลขดังทุกเจ้าทุกสำนักมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่เลขธูปเนี่ยขอเป็นวันใกล้หวยออกนะคะประมาณวันที่สิบห้านะคะคืนวันที่สิบห้าก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ เลข สายทหารนะคะ อันนี้นะคะส่วนใหญ่ไม่เคยพลาดเลยค่ะถ้าสายทหารวิ่งอะไรมาส่วนใหญ่จะเข้าตลอดนะคะเพื่อนๆเรารูดเอาดีกว่ากันไว้ค่ะได้น้อยแต่ชัวร์นะคะขอบอกเลยนะแปดถ้าแปดมาบนล่างเนี่ยเราได้เด้งเลยนะคะเออเราได้สองเท่านะคะเพื่อนๆถ้าเด้งมานะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาชมเอ่ย สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างเอ่ย รับเงินกันหรือยังเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปนะคะสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมกันนะคะก็เสียใจมากๆนะคะว่าโอ้ทำไมเราไม่ไลฟ์สดเลขธูปนะคะเลขธูปทุกเจ้าทุกสำนักนะคะแล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆนะคะสายทหารรูดแปดนะคะเสียใจมากๆเลยค่ะไม่งั้นเพื่อนๆก็อาจจะถูกรูดแปดก็ได้นะคะอย่างน้อยก็ได้หนึ่งแปดนะคะเพื่อนๆ เสียใจนะคะแล้วก็เลขเลขธูปของครูบาไก่นะคะถ้าใครมีโชคเนาะชอบตัวไหนชอบเจ้าไหนชอบสำนักไหนเราก็เลือกเอานะคะเพราะว่าถ้าเราซื้อหมดทุกเจ้าเนี่ยรับรองเลยว่าถูกมาก็ไม่คุ้มนะคะ เนี่ยทุกเจ้านะคะตายหมดนะคะตายหมดเลยทุกเจ้างวดนี้นะคะทุกสำนักนะคะ เพราะว่าสามห้านะคะสามห้าดันไปออกหวยออมสินนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมนะคะว่า ตามหวยลาวต่อนะคะหวยลาวนะคะหกหนึ่งแปดนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราเน้นนะคะ เราเน้นนะคะ ให้เพื่อนๆรูดแปดดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกว่าหกแปดเนี่ยหวยลาวนะคะจะออกซ้ำกันสอง สองงวดแล้วนะคะหกแปดแปดหกนะคะเพื่อนๆแล้วก็งวดที่แล้วนะคะแปดเด้งนะคะแปดเด้งบนล่างเลยนะคะเพื่อนๆก็ รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ แปดหกหกสามยังไงเนี่ยค่ะ แปดหกหกสามประมาณนี้ค่ะหวยลาวนะคะเพื่อนๆแปดเด้งนะคะยังติดแปดอยู่นะคะลาวนะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆซื้อติดไว้นะคะรูดแปดไว้ถ้ามาบนล่างนะคะเราก็ได้เด้งนะคะ สองเด้งนะคะเพื่อนๆถ้าซื้อตัวฟันอย่างเดียวนะคะตัวฟันอย่างเดียวเนี่ยโอกาสถูกมันก็น้อยนะคะแต่ถ้าเราซื้อรูดไปนะคะรูดแปดไปนะคะ เปอร์เซ็นต์ถูกมันก็เยอะกว่าแถมถ้าออกล่างด้วยเราก็ได้ล่างด้วยอีกนะคะได้บนได้ล่างนะเพื่อนๆก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะเพราะว่างวดหน้านะคะเราก็จะจัดมาให้เพื่อนๆอีกนะคะ เราจะจัดมาแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะงวดนี้เสียใจต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่รอนะคะเลขทูบนะคะงวดนี้เข้านะคะครูบาไก่นะคะแล้วก็เลขนาคนะคะเข้าแปดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเสียใจมากๆสามตัวค่ะสามตัวถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ ต้องถูกแน่ๆเลยค่ะต้องถูกแน่ต้องตัดเล่นแน่ๆนะคะเพื่อนๆต้องถูกสามตัวแน่ๆเลยนะคะ งวดหน้านะคะสัญญาค่ะว่าจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะจะนำโชคนำลาภมาฝากเพื่อนๆได้อีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ